พรมนะคะ หรือโค้ชบุญรอดของเราค่ะ ท่านเป็นคนกัมพูชาค่ะ ต้องขอเอ่ยคำว่าสัวสไดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีท่านประธานดรออกัสด้วยนะครับ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้นำทุกท่านครับ แล้วก็พี่ๆสมาชิกคนใหม่ทุกท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสตาร์ซีทุกท่านครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเนาะผมขอแนะนำตัวก่อน รู้สึกจะตื่นเต้นด้วยเนี่ย <laughs> รู้สึกจะตื่นเต้นด้วยครับ ชื่อบนเออชื่อซาเวียนพรหมครับอ่าชื่อเล่นชื่ออ่าเหมือนที่น้องน้องเอบอกเมื่อกี้เนาะอ่าชื่อโค้ชบุญรอดครับเนาะผู้แนะนำที่เปิดโอกาสให้มาเจอ The Star C ครับ คือโค้ชนี่ร้อยล้านนี่เองขอหัวใจให้ upline สดสวยของผมหน่อยครับโค้ชนี่ร้อยล้านครับผม โอเค ได้ยินเสียงชัดนะครับเนาะก็วันนี้ครับผมก็
เสียงชัดเจนค่ะค่ะ
ครับผม วันนี้ผมจะมาขอแบ่งปันเนาะอ่าก็เหมือนคุณเอบอกเนาะอ่าผมจะมีอยู่สองอดีตครับ อดีตแรกเนาะแต่วันนี้จะขอแนะนำเรื่องอดีตที่สองก่อนครับเนาะก่อนที่มาเริ่มต้นที่ The Star C ครับก็ตัวผมเองเนี่ยก็เคยทำเครือข่ายมาก่อนเหมือนกันครับ ประมาณสามปีนิดๆสามปีสี่เดือนนะอยู่บริษัทเดียวกับโค้ชสวนนะโค้ชนี่แล้วก็พี่สุสินัทนะแล้วก็โค้ชชาครับเนาะ ก็มีรายได้ที่บริษัทเก่าประมาณห้าล้านกว่าบาทครับเกือบหกล้านบาทภายในสามปีมีองค์กรประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนคนกัมพูชาครับอันนี้เป็นอดีตที่อดีตอดีตของผมเนาะที่ก่อนจะเริ่ม The Star C ครับ ก็ตอนนี้เริ่มต้นที่ The Star C ประมาณหนึ่งเดือนนิดๆครับอยู่ที่ตำแหน่งซุปเปอร์สตาร์ครับในส่วนเป้าหมายของผมก็เดือนละล้านแน่นอนครับเริ่มต้นต้องได้ต้องต้องเอาให้ได้ครับเดือนละล้านครับแล้วก็ขอแบ่งปันเนาะก่อนที่มาเริ่มต้นเครือข่ายเนาะ บริษัทเก่าของผมเนี่ยก็เหมือนเอบอกเนาะอดีตที่เคยที่มาก่อนเนี่ยก็เป็นแค่แรงงานครับ มารับจ้างอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดระยองครับประมาณยี่สิบปีได้เนาะออกจากประเทศตัวเองไปไปอยู่ประเทศไทยนี่ยี่สิบปีเต็มเลยก็เป็นอาชีพเป็นช่างทำสีรถยนต์ครับอยู่ที่จังหวัดระยองค่าแรงในวันประมาณสามร้อยแปดสิบบาทครับ ตกสี่ร้อย สี่ร้อยนิดๆครับอ่าอยู่ประมาณยี่สิบปีเต็มเลยไม่ไปไหนเลยครับก็ถามว่ามันตอบโจทย์ไหม ส่วนในภายในยี่สิบปีส่วนตัวผมนะอ่าเมื่อก่อนผมคิดว่างานประจำของผมเนี่ยครับ น่าจะโอเคน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วเราคิดว่างานประจำนี่ยังไงก็ถ้าเราทำเต็มที่ยังไงชีวิตครอบครัวของเราก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วครับแต่พอทำมาแล้วยี่สิบปีแล้วอ่ะอายุเราก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้น มันก็ไม่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายตัวผมเองเนาะเป็นแรงงานนะครับ ยังใช้จ่ายเยอะครับไม่ว่าจะค่าพาสปอร์ตค่าวีซ่าก็ต้องมาเช่าบ้านอีกครับแล้วก็ส่งกลับบ้านส่งไปมาหาพ่อแม่ที่บ้านนี่แหละเดือนต่อเดือนเนี่ยเลือดตัวเองประมาณน่าจะหนึ่งพันบาทได้ถ้าเป็นอาหารเป็นมือนี่น่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องนี่ <laughs> แบบไข่ทอดนี่เกือบเกือบทุกมื้อครับชนเดือนเลยนี่ครับผมก็เลย คิดหาหนทางเหมือนกันและช่วงช่วงนั้นนะครับเป็นเป็น ช่วงที่ผมแบบเจอวิกฤตหนักมากครับที่จังหวัดระยองแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นทั่วประเทศไทยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นกัมพูชา เรื่องโควิดครับวิบัติเรื่องโควิดนี่แบบรุนแรงมากแล้วก็กระทบกับอาชีพของผมมากเพราะว่าอาชีพของผมนี่เป็นลูกจ้างเนาะแล้วก็หน้าที่ของผมเป็นช่างมาดูสีรถให้ลูกค้า เวลามีลูกค้าเข้าไปในตัวผมเองเนี่ยก็ต้องออกมาดูแล้ว แต่พอเจอโควิดปุ๊บ ลูกค้าก็ไม่เอารถมาซ่อมแล้วทีนี้เจ้านายก็เริ่มไม่โอเคแล้วดูสีหน้าเจ้านายแล้วรายได้ก็ไม่เข้าแล้วก็เห็นใจเจ้านายอยู่ช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็คิดเหมือนกันว่า เรามันต้องมีสักวันแน่ต้องโดนสั่งหยุดงานแน่ <laughs> คิดมาเรื่อยครับ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับโดนจริงด้วยครับเจ้านายสั่งหยุดงานทันทีเลยก็เห็นใจเจ้านายอยู่ก็ เจ้านายเขาก็ไม่มีรายได้เนาะก็ต้องมาจ้างลูกน้องทุกวันทุกต้องมาจ่ายทุกวันทุกวันเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับแต่นี่ปัญหาของผมเนี่ยสำคัญที่สุด ขนาดเราทำมายี่สิบปีแล้วอะเต็มเต็มอะครับทำทั้งวันทั้งคืนเลย ใช่ทำโอด้วยบางทีแทบจะไม่ได้พักเลย แต่มันยังไม่พอใช้จ่ายอ่ะพอมาเจอแบบหยุดงานแบบนี้ด้วยอ่ะแล้วไม่รู้วันไหนจะว่าเจ้านายจะให้เริ่มต้นทำได้เพราะโควิดช่วงนั้นมันหนักจริงๆครับทุกประเทศเลยประเทศกัมพูชาก็หนักประเทศไทยก็หนักคือออกไปไหนไม่ได้เลยอ่ะแทบแทบจะออกไปไหนไม่ได้เลยก็เครียดตัวเองนี่เครียดมากเพราะว่ามันไม่มีเงินจะส่งกลับบ้านครับต้องดูแลพ่อแม่ที่บ้านท่านก็อายุเยอะแล้วเนาะประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วครับแล้วก็ครอบครัวต่างหาก จะหาหนทางแบบไหนจะหาวิธีไหนเพื่อจะเอาเงินมาทดแทนงานประจำที่เราหยุดไปเนี่ยครับ ไปหาเงินที่ไหนเพื่อจะส่งกลับบ้านให้ได้ก็เครียดมากครับคิดอะไรไม่ออกเลย คิดอย่างเดียวครับจับโทรศัพท์ได้นี่แหละ ดูตาม YouTube ดูตาม Facebook เนี่ยครับพอมาเจอบริษัทเครือข่ายที่ผมเคยทำมาก่อนเนี่ยครับสามปีนิดๆเนี่ยครับ ก็ศึกษาลองศึกษาดูประมาณเกือบหนึ่งเดือนได้ครับประมาณครึ่งเดือนกว่าครับ แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจสมัครนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนาะเป็นแรงงานครับคำว่าแรงงานเนี่ยตัวผมเองเนี่ยไม่ว่าจะด้านภาษา พูดก็ไม่ค่อยชัดอ่าก็เหมือนตอนนี้แหละพูดยังไม่ค่อยชัดเลยอ่านก็อ่านก็ไม่ค่อยไม่ค่อยออกแล้วตัวเองก็ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยครับด้านออนไลน์เลยโทรศัพท์มือถือก็ใช้ไม่ค่อยเก่งอ่ายิ่งหนักเลยแล้วตัวเองก็แอนตี้ด้วยนะอันนี้ออกเอาความจริงนะอันนี้อันนี้ส่วนตัวผมนะครับอ่าส่วนตัวผมแบบคนไม่ชอบแบบงานเครือข่ายแบบนั้นเลยอ่ะ แบบลบมาตลอดแหละอันนี้ส่วนตัวผมท่านทุกท่านจะเอาแบบผมนะ <laughs> มันไม่เหมือนอย่างที่ผมคิดนะนะ แต่ ผมก็มันไม่ชอบก็จริงนะ คือละงานที่เราไม่ชอบอ่ะ จะลองดูไหมว่าเพราะถ้าเราไม่ลองดูเนี่ย อาชีพของเราทำมาแล้วยี่สิบปีอ่ะ มันก็เหมือนเดิมแหละแล้วก็ถ้าเราสมมติว่าเราจะทำอีกสิบปีอ่ะ มันจะไหวไหมล่ะ อายุเราก็เริ่มเยอะแล้วอ่า ก็ต้องตัดสินใจครับ ลองสมัครดูครับประมาณหนึ่งเดือนนี่เริ่มสมัครเลยเข้าเดือนที่สองครับเข้าเดือนที่สาม mindset ที่ผมเคยคิดมาเนี่ยคิดแบบลบๆกับบริษัทเครือข่ายนะครับอันนี้เอาจากใจเลยครับไม่อ้อมค้อมนะใช่อันนี้เฉพาะผมคนเดียวนะครับเฉพาะผมคนเดียวใช่ไม่อ้อมค้อมครับ เอาจริงไม่ชอบเลยเครือข่ายไม่ชอบเลยอย่างแรกคือกลัวครับกลัวตัวเองจะโดนหลอกไหมอ่ะสมัครไปแล้วยิ่งเงินไม่ค่อยมีด้วยนะเพราะว่ามันก็วันละสามร้อยกว่าบาทครับก็แทบจะไม่เหลืออะไรละ เงินก็ไม่ค่อยมีเงินที่สมัครมาต้องไปยืมเจ้านายอีกแต่ไปแอบยืมเจ้านายนี่แหละครับแอบแบบ <laughs> ไปไปคุยกับเจ้านายเจ้านายก็ก็เห็นใจนะเพราะว่าเราเราหยุดงานด้วยไม่มีงานแต่ไม่ได้บอกเจ้านายว่าจะเอามาทำแบบนี้นะบอกจะเอาส่งกลับบ้านถ้าบอกว่าเอามาทำงานแบบนี้เจ้านายไม่ให้แน่นอน เจ้านายให้ครับ เป็นบุญคุณอย่างอย่างมากเลย <laughs> ที่เจ้านายให้ครับ เข้าเริ่มต้นครับเดือนที่สองที่สามมีรายได้และเริ่มเปลี่ยน mindset ใหม่แล้วคิดว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี่เราคิดผิดนะ เราแบบ ไม่ชอบเองอ่ะคิดไปเองอ่ะ แต่มีคนประสบความสำเร็จกับงานเครือข่ายมันก็เยอะทำไมเราไม่เปิดใจตั้งแต่แรกอ่ะ อ่าเราก็เคยศึกษามาบ้างแล้วนะแต่เคยเปิดเจอมาบ้างแล้วแต่แอนตี้มากครับแบบไม่ชอบเลย ใช่ไม่ชอบงานเครือข่ายเลยครับ เข้าเดือนที่สี่ครับ เข้าเดือนที่สี่ก็เริ่มมีรายได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นพอเข้าเดือนที่ห้าก็มีรายได้เยอะขึ้นครับหกเดือนปุ๊บรายได้ของผมเนี่ยกับธุรกิจเครือข่ายนะครับที่ผมไม่เคยชอบเลยเนี่ย ที่ทำที่ไหนก็ได้อยู่บ้านอยู่ที่อยู่ที่ไหนก็ทำได้ครับแค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยครับ ไม่ไม่ต้องมีความสามารถอะไรทั้งสิ้นเลย คออย่างเดียวคอใจของเราอย่างเดียวครับ หกเดือนครับเริ่มแซงรายได้ประจำแล้ว เอาเลยสิคิดได้ปัญหาเอ๊ะทำไม่กี่เดือนมันแซงรายได้แล้ว ตัดสินใจทันทีครับ คอลาออกจากเจ้านายเลยเจ้านายมองหน้าเลยเจ้านายอะไรวะ ทำไมอยู่ดีๆมาลาออกเลยอ่ะเจ้านายไม่ให้ออกครับ แต่ผมจำเป็นแล้วผมคิดว่าผมเจอแล้ว ผมเจอสิ่งที่ดีแล้ว ผมคิดว่าไม่กี่ปีแล้วผมต้องมีเงินแบบส่งกลับบ้านพ่อแม่ผมคงสบายขึ้นแน่นอน ก็ รักเจ้านายก็รักอยู่มายี่สิบปีแล้วครับรักมากแบบแกนิสัยดีมากแบบเป็นคนดีเลยอ่ะนับถือว่าแกเป็นคนดีเลยช่วยเหลือเราตลอดเส้นทางที่อยู่กับแกครับ ถึงแม้จะมีปัญหาอะไรก็ตามแกก็ช่วยเหลือมาตลอดอันนี้ก็ต้องขอบคุณแกครับ ตัดสินใจลาออกครับ ลุยกับงานเครือข่ายแบบเปิดใจแบบเต็มร้อยเลย แบบลุยแบบเต็มร้อยเลยครับ <laughs> เต็มร้อยจริงๆเลย แบบไม่คิดอะไรเลยอะแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะตื่นมาตอนไหนก็คิดแต่งานอะคิดแต่งาน เข้าปีที่สองปีปีแรกครับ เริ่มมีรายได้แตะหลักแสนละ เริ่ม mindset นี่เริ่มแบบเปลี่ยนใหญ่เลย เข้าปีที่สามไอ้ปีที่สองนี่ก็เดือนนี้ตกประมาณสองแสนได้นะ อันนี้สองแสนได้เข้าปีที่สามครับพีคที่สุดเลยแบบไม่เคยเจอไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมีรายได้กับธุรกิจเครือข่ายมันเยอะขนาดนั้น เดือนละเจ็ดแสนบาทนะครับ แบบว้าวมากเลยแบบ อือหือเมื่อก่อนนี่เราคิดอะไรอยู่เนี่ย เราทำงานประจำมายี่สิบปีอะแล้วเปิดเจออย่างบอยเลยอะทำไมเราไม่แบบแบบไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างเลยอะไม่ยอมเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างเลย คิดแบบคิดถ้าย้อนอดีตไปได้นะ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกเลยครับ ตั้งแต่ผมเจอบริษัทแรกเลย เสียดายครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมาก่อนเนี่ย เราคิดเราเราคิดไปเองนะ คิดไปเอง เออไปเองหมดทุกอย่างเลยครับ มันเริ่มมีรายได้เยอะขึ้น เยอะขึ้นครับ เข้าปีที่สี่ก็ก็ยังมีครับ เข้าปีที่ห้าเนี่ยปัญหาคือเข้าปีที่ห้าครับไอ้นี่ที่เป็นจุดเปลี่ยนให้ผมมาเลือกสตาร์ซีครับ ก็ทีมงานครับ เริ่มเริ่มละ เริ่มจะมีแบบไปต่อไม่ได้เนี่ยครับ เริ่มจะย้ายค่ายบ้างอะไรบ้างครับ <laughs> ตัวผมเองเนี่ยแบบคอยให้กำลังใจทีมงานตลอดเลย เพราะว่าตัวเองนี่รักงานตัวนี้มาก แล้วก็ขอบคุณบริษัท ที่ผมเริ่มต้นบริษัทเก่ามาครับก็ต้องขอบคุณทำให้ชีวิตผมดีขึ้น เยอะ เยอะเลยครับ แล้วทุกอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เก่ง ผมไม่มีความรู้ ผมไม่มีความสามารถ ทุกอย่างนี่มันอยู่ที่นี่หมดเลยเขาให้ผมทุกอย่างเลย ใช่ พยายามจะให้กำลังใจทีมงานสู้ๆนะ มันเป็นจังหวะหรือเปล่าสู้ๆนะอ่าบอกตัวเองด้วยว่า ตัวเองก็ต้องสู้ด้วยนะ บอกทีมงานไปแล้วว่าต้องสู้ตัวเองก็ต้องบอกตัวเองด้วยว่าต้องสู้นะ ต้องสู้ให้ได้นะ บางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ แต่พอเวลาผ่านไปอีกหนึ่งปีครับ ทีมงานก็เริ่มไม่ไหวแล้ว ตัวผมก็ยังมีรายได้นะก่อนที่ออกมาเนี่ย ผมยังมีรายได้ครับอ่าตำแหน่งอยู่นู่นก็สูงอยู่ครับ แต่เริ่มทีมงานเริ่มไม่ไหวแล้ว พอทีมงานเขาตามมาองค์กรเจ็ดพันกว่าคนเนี่ยอยู่ใต้สายงานของผมเนี่ย ผมแนะนำตรงมาได้ประมาณสองร้อยกว่าคน อันนี้แนะนำตรงมาได้ครับ คิดว่า เออแล้วคนก็ยังอยู่ก็ยังทำก็มี คนลาออกก็ออกไป คนยังทำเนี่ย เราก็ต้องเอาคนยังทำอยู่นะ เพราะว่าเราต้องเอาเขาไหวแล้วอะต้องหาที่เขาไหวที่ให้เขาแล้วพอใจเขายังรักอะก็ปรึกษากับ upline สุดสวยของผมเลยโค้ชนี้นี่นะครับ <laughs> โค้ชนี้ร้อยล้านเนี่ยครับโค้ชนี้บอกว่าโค้ชบุญรอด โค้ชนี่ก็ได้มาศึกษาบริษัทหนึ่งแล้วนะมาพักหนึ่งแล้วอ้าว ไปแอบไปตอนไหนเนี่ยไม่บอกผมเลย ทุกทีเนี่ยจะคุยกันทุกวันแหละไม่มีวันไหนไม่คุยคุยกันทุกวันน่ะ แต่คนนี้แกไม่ยอมไงไม่ยอมเปิดไม่ยอมเปิดปากบอกผมเลยเพราะว่าแกรู้ว่าผมรักมากรักอาชีพนี้มากครับ รักอาชีพนี้มากแบบรักจริงอ่ะรักแบบสดใจเลยอ่ะแบบผมทำอะไรแล้วผมทำเต็มที่ไปเลยครับ โค้ชรีบบอกว่าอ่ะบอกก็ได้ <laughs> บอก โค้ชนีนัดกับพี่สุสินัทครับให้มาเจอกับผม พี่พี่สุสินัทเนาะแกก็ เล่าแผนให้ฟังบริษัทไม่ว่าจะเป็นท่านประธานก็ เข้าใจไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่พี่สุนัทบอกว่า ถ้าอยากรู้ให้แน่ชัดกว่านั้นไม่ต้องเชื่อพี่นะ ลองเข้าระบบดูลองเข้าระบบกลางดูครับ ไปศึกษาในระบบกลางบริษัท The Star ซี ครับ บอกได้อย่างเดียวคำเดียวว่ามันว้าวมากครับ มันครบทุกอย่างเลยอ่ะในองค์ประกอบครบทุกอย่างเลยและสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดครับ ชอบมากที่สุดเลยคือเรื่องการแชร์ประสบการณ์เรื่องสินค้า แบบเอาคนเป็นๆมาแชร์กันอ่ะ ไม่ใช่เอาแค่รูปภาพเอาคนที่ใช้ไปแล้วมันได้ผลลัพธ์จริงๆอ่ะมาแชร์กันอ่ะ ไอ้นี่เนี่ยที่สิ่งที่ผมต้องการทำผมมีผู้มุ่งหวังเข้ามาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่มีโอกาสปิดได้อ่ะ แล้วพอไปศึกษาประวัติท่านประธานเนาะท่านดอกเตอร์ออกัสเนาะ ประสบการณ์สามสิบสามปีอ่ะ แล้วผมทำมาแค่สามปีกว่าเองอ่ะผมยังพอรู้แล้วแล้วท่านอ่ะ
ข้าราชการนี้นะ
สามสิบสามปีอ่ะ
เจอเจอคนที่แบบเป็นหนี้แล้วไม่รับผิดชอบ บางทีเขารับผิดชอบอยู่นะคะอาจจะเจอปัญหาว่าเขา
ปิด ปิดไมค์ด้วยค่ะ
โอเคครับผม
โอเคค่ะ
ก็มาเจอท่านประธาน เจอมาท่านเจอประวัติท่านประธานเนาะ สามสิบสามปี ไม่ประสบการณ์ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนนี่แหละสิ่งแรกที่ผมต้องการ แล้วก็ท่านออกมาจากบริษัทเก่าของท่านเนาะ อ่ารายได้เดือนละเจ็ดล้านบาทอะโอ้โหแค่ผมเดือนละเจ็ดแสนเนี่ย ผมแบบว้าวมากแล้วอะ ไม่เคยคิดว่าจะได้ขนาดนั้นแหละแล้วท่านได้เดือนละเจ็ดเจ็ดล้านบาทอะแล้วคำว่าประสบการณ์เนี่ยมันถ้าท่านมาเปิดบริษัทเองนะ ยังไงอ่ะก็ต้องไปต่อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องต้องวางแผนมาอย่างดีอ่ะ เอาประสบการณ์ของท่านมาเนี่ยแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนาะผมไม่ค่อยจะรู้จักแล้วผมผมแบบคนบ้านนอกบ้านนอกเนาะแบบ ตั้งตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเดียวอ่ะตอนที่อยู่บริษัทเก่าอ่าท่านอาจารย์เนาะอ่าณัฐวัฒน์เนาะอ่า ท่านเคยเป็นแบบอันดับหนึ่งอ่ะในเมืองไทยแล้วอ่ะ แล้วแบบอืมท่านมารวมบริษัท The Star ซีด้วยอ่ะ แล้ว แล้วเราจะรออะไรล่ะคนระดับนี้มาแล้วอ่ะแล้วผู้บริหารอีกตั้งหลายท่านอ่ะ แบบมีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลยมีแต่มืออาชีพทั้งนั้น ทุกคนแต่แต่ผมไม่ค่อยรู้จักหมดเลยแล้วก็ สิ่งที่ผมชอบมากอีก คือทีมอ่าท่านปูเอ่อสปาร์ตันเนาะ ตั้งห้าท่านโอ้โหแบบไม่เสร็จที่ผมเข้าไปฟัง แต่ละครั้งเนี้ยตาม YouTube เนี้ยผมไปศึกษา YouTube อีกเนาะ แบบอือหือนี่แหละครับ ผมเอาแล้ว ผมว่าที่นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมแบบต้องพาทีมงานผมมาแล้ว ใช่ต้องต้องเอาให้ได้แล้ว ฟังจบครับบอกโค้ชนี้บอกพี่นัทครับ ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมยังไงผมเอาแน่นอนแต่ผมขออีกนิดนึงครับ ขอไปปรึกษาทีมงานของผมก่อนผู้นำของผมก่อนให้เขามาศึกษาอีกวันส่วนตัวผมเนี่ยผมเต็มร้อยครับผมเห็นแล้วก็ที่นี่แหละที่ผมต้องการแล้วล่ะมันครบไปไปหมดแล้วอ่ะ
ภาพรวมสี่เนาะพี่ก็เอามานอกน้ำธรรมดา
ให้
ค่ะปิดไมค์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ปิดไมค์นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ให้ผู้นำของผมเนาะเข้ามาศึกษาวันแรกครับ ผมถามกลับทันทีเลย เป็นยังไงบ้างโค้ช โอ้โหโค้ชบุญรอดพี่ ทำไมไม่เหมือนของเราเลยอ่ะ ในนี้มันมันครบไปหมดเลยมันทุกอย่างเลยอ่ะ แล้วผมถามอ่ะแล้วเรื่องแชร์สินค้าเป็นไงบ้างเหมือนผมบอกไหมโอ้โห ไออันนี้เขาเอาประสบการณ์จริงที่ใช้แล้วมันได้ผลลัพธ์จริงอ่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่าเรื่องเรื่องบริษัทที่มีแบบโรงงานตัวเองเนี่ย ยังไม่ได้เล่านะตอนนั้นผมลืมบอกเขา แต่แค่เขามาศึกษาเองแค่แค่นั้นเขาบอกว่าโอ้โค้ชครับ เราเอาเลยไหมอ่ะ เพราะว่าทีมงานของเราก็เริ่มไม่อยู่แล้วนะเราก็สงสารเขาเหมือนกันนะ เราต้องให้เขาไปไปที่อื่นหรือเราก็ต้องพาให้เขามาอยู่ที่นี่เรารู้แล้วว่าที่นี่มันดีอ่ะ ใช่ อ่ะผมก็เลยบอกเขาอ่ะเราเราลุยแล้วนะไปบอกต่อเลยเอายังไงก็เอาใครมาก็มาใครไม่มาก็เราไม่ต้องไปบังคับของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะ ใช่ ก็ลุยตั้งแต่วันนั้นผมบอกโค้ชนี้ผมสมัครแล้วโค้ชผมลุยแล้วผมเต็มที่แล้วทีมงานของผมก็มาแล้ว ทีมงานเรือเท่าไหร่เนี่ยใครมาก็มาแต่คนที่มามันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ที่อยู่ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่ยังไม่ตามมา บางท่านผมก็ยังไม่ได้บอก <laughs> ใช่ นี่แหละครับผมก็เลย อยากเป็นกำลังใจให้พี่ๆที่เป็นสมาชิกคนใหม่เนาะ อ่าถ้าเป็นพี่เป็นคนเก่านะน่าจะโอเคแล้วล่ะเฉพาะพี่คนใหม่ ที่นี่ครับ เป็นสิ่งที่ดีที่พี่ตามหาและและเป็นสิ่งที่ดีที่ผมตามหาเหมือนกันในตอนเนี้ยครับ แล้ว ผมเจอแล้วพี่ก็เจอแล้ว สินค้าดี บริษัทดีระบบของเราเนี่ย แบบครบทุกอย่างแล้วองค์ประกอบครบทุกอย่างแล้ว ท่านประธานไม่ต้องพูดถึง อ่าแบบเต็มร้อยแล้วท่านประธานเนี่ยท่านประธานไม่ปล่อยให้เราเป็นอะไรแน่นอนทีนี้ ประสบการณ์สามสิบสามปีของท่านเนี่ย ผมเชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ผมเชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ <laughs> แล้วก็ผู้บริหารอีกหลายท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะแบบแต่ผมไปศึกษาประวัติของท่านมาเหมือนกันผมก็เชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พี่ๆที่เข้ามาเนาะเจอสินค้าดีเจอบริษัทดีและเธอผู้บริหารดีเจอท่านประธานดีและ ยังไงก็เดือนละล้านแน่นอนครับแล้วก็เป้าหมายคือจุดสำคัญของผมเนี่ยคือเหมือนที่ผมบอกอะเดือนละล้านยังไงผมก็ต้องเอาให้ได้ต่อไปก็ต้องเดือนละสิบล้านแน่นอนเจอสิ่งที่ดีแล้วครับทุกอย่างบริษัทดีสินค้าดีแต่สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับ หัวใจของเราครับเราต้องเอาหัวใจที่แข็งแรงของเรามาด้วย บอกเขาบอกหัวใจของเราอะว่า สโลแกนของผมนะผมให้กำลังใจตัวเองมาตลอดว่า ทำมีหนึ่งคนทำได้ คนที่สองคนที่สามและคนที่สี่จะเป็นใครล่ะก็เรานี่แหละใช่ก็ลุยให้เต็มที่ไปเลยพี่ๆที่เป็นคนไทยเนาะ อ่าที่หรือเป็นคนพม่าคนสปปลาวบางท่านนะอย่างพี่จะเป็นคนไทยเนาะ ประสบการณ์ความรู้มันเยอะกว่าผมอยู่แล้วอะการพูดไม่ว่าเป็นพูดภาษาไทยอ่ะมันอาชีพอยู่แล้วอะแต่ตัวผมเองเนี่ย ผมยังพูดไม่ค่อยได้อ่านไทยก็ไม่ค่อยออกตอนเนี้ยยี่สิบกว่าปีเรื่องพูดไทยไม่ค่อยชัดเลย แต่ผมทำได้อะ แล้วพี่ๆทุกท่านน่ะเก่งกว่าผมอยู่แล้วอะเรียนเยอะกว่าผมอยู่แล้วทำไมจะทำไม่ได้เชื่อเชื่อตัวเองครับให้กำลังใจตัวเองครับผมว่า เราต้องได้แน่นอนเดือนละล้านแต่เป้าหมายของผมนะเดือนละล้านเนี่ยมันเป็นแค่ทางผ่านครับ แต่มันต้องเอาเดือนละสิบล้านขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านเนาะก็ขอแชร์ประมาณนี้ครับคุณเอครับขอบคุณครับ
สุด ยอด